คำนำฉบับภาษาไทย โดย Neale Donald Walsch ถึงเพื่อนๆของผมในประเทศไทย ผมรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่ง ที่ถ้อยคำในหนังสือเล่มนี้ ได้มาสู่หัวใจ และความคิดของพวกท่าน ณ ประเทศอันงดงามแห่งนี้ ประเทศของท่านเปี่ยมด้วยมรดกล้ำค่า และขนบจารีตที่น่านับถือ ผมคิดไม่ออกว่าจะมีที่ไหนในโลก ที่สารจากหนังสือชุดนี้ จะมีความหมาย หรือได้รับความเข้าใจมากไปกว่าประเทศนี้ ประเทศไทย พวกท่านได้เข้าใจหลักคำสอนจากทุกสายธารทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ทั้งเก่าและใหม่ ทั้งบรรพกาลและร่วมสมัย โดยแก่นแล้ว คำสอนเหล่านั้นไม่ได้แตกต่างกันเลย